เมื่อผมไปเกรียนเกม พับจี จะเป็นยังไงไปชมกันเลย สวัสดีครับพี่สาวพี่ชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซีเรียส rank กันไหมครับซีเรียส
สวัสดีครับ
rank กันไหมครับ
ไม่ไม่ซีครับไม่ซี
ไล่ยิงอย่างเดียว
โอเคครับไปแป๊บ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 พี่
จะเล่นไหม
ไม่จริง
แป๊บครับแป๊บครับพี่ครับผมขอเปลี่ยนชุดก่อนครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนเสียงแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับพี่
เป็นเสียงก็มา
เอาละไอ้หนูเราพร้อมแล้วเราว่าวันรายงาน
ครับ
โอเครู้แล้วว่าใคร
ไปกันเลยพวก
รู้แล้วว่าใครอ่ะ
เออ อืม
เราเองจ่าเจฟเมสันรายงานตัว
เฮ้ยเพิ่งเจอครั้งแรกอ่ะรู้เลยอ่ะ
เอาละ ในการทำภารกิจครั้งนี้
เอฟซีเลยอ่ะ
เฮ้ย เอฟ ซี อย่างนั้นเหรอ ไหนเราช่องอะไร
ยังครับขอบคุณครับ
อ่าไม่รู้จักช่องบอกเอฟ ซี สวยเลยพวกเอาลาบลาโว
เจอผ่านๆแต่ก็ดูจบนะ
เราลงที่ไหนดี อ๋อโอเค เราก็เป็นได้แค่ทางผ่านแหละเฮ้ยเจ็บจี๊ด
เออเพื่อนจะ
พอบ้างไหมพี่
อืมท้ออะไรเหรอหมายถึงใครท้อผมหรือคุณ
ผมเห็นที่หลายคลิปแล้วแต่ไม่ได้ไปเม้นไม่ได้อะไรแต่แค่ดูจบเฉย
โอ้โหเรามันก็เป็นแค่ เป็นแค่ทางผ่านของเขาแหละเฮ้ยพูดแล้วก็เจ็บจี๊ดเอาละนิ่งไว้นิ่งไว้
ๆพี่พี่นี่ตัวนะครับ
Watch out!
แป๊บนึง
Marked a location.
ร่วงร่วงร่วง
ตรงเขามีตัว
ร่วงไปสองแล้วมันร่วงไปสอง
Marked a
ตามมันตามมันตาม
แล้ว
location.
มัน
Marked a location.
มันตามมัน
เรียบร้อยพลทหาร
พี่พี่มันซุบกันแล้วพี่
Marked a location. Marked a location.
รวบอีกตัวแล้วไปคุยกับรากมะม่วงนะจ๊ะ
พี่ออมหลังได้พี่
ถอยถอยถอย
ผมกลัวเขาเจ็บคอแต่แต่เสียงแบบนี้ผมรู้เลยอ่ะใครผมรู้จักเลยอะ
รู้จักแต่เป็นแค่ทางผ่าน
ชอบดูชอบดู
เฮ้ยเจ็บจี๊ดเลย
อย่างน้อยนายแน่ก็ยังรู้จักเราแล้วแน่
เดี๋ยวจบเดี๋ยวสปอนเซอร์ไอ้สปอนเซอร์ฮอนคู
สปอนเซอร์ฮันคูกินเข้าไปปุ๊บ สวัสดีพลทหารใครเป็นแบบว่า สวัสดีนะครับผู้
I need a scope.
สวยเลย ก่อนที่จะสปอนเซอร์ตอนนี้ขอสปอนเซอร์สักขวดได้ไหมร้อนตับแตกแล้วเนี่ย เล่นเกมร้อนๆแบบนี้ต้องการอะไรเย็นๆนะครับเนี่ย
มันดัน ขวาเมื่อกี้ได้ยินเสียงตรงฝั่งกดไอ้ตรงบ้าน
Watch out!
ใช่ครับด้านขวาครับพี่
โอเคครับดับซ่า เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบล่วง
เหมือนหนูว่าเหมือนจะตายว่ะ
ข้างหน้าผมเลยเฮ้ยอ้าวกูโดนอีกแล้วเอาละพลทหาร
ลงบ้านน้ำได้นะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ยลงตรงไหนเนี่ย
โอเคครับโอเคครับ
ลงบ้านน้ำเลยพี่
บ้านน้ำเลยพี่บ้านน้ำเลย
Watch out!
โอเคครับผม รับทราบแล้ว หวังว่าจะไม่โดนสอยกลางอากาศนะ
หวังว่าจะไม่ไม่มีหรอกพี่
อืม แม่ไม่มีนี่คือร่วงคนแรกเลยเนี่ย โอ้โหลงมาแล้วให้ปืนอูซี่
ไม่มีของให้นะลงตรงเนี้ยปล่อยฟาร์มหมดแล้ว
เอา
อืมอืม ตรงสิบตรงหกหลังอะฟัง
ยังยังสักหลังยัง
ลองหาดูให้ทั่วนะจ๊ะเผื่อมีของอยู่ คิดในแง่ดีเข้าไว้
เผื่อมีของอยู่
เดี๋ยวขอหาแป๊บ
มีแต่ตู้ตีอ่ะเอาไหมล่ะ
โอ้โห มีแต่ตูตีอันนี้เจอแต่ลูกซองอะไรวะเนี่ย
ดูสิ
โคตรจะเกลือเลย
ผมเจอแต่เหรียญนะพี่ผมไม่เจอ
ไม่พอละ
อุ้ย
ปืนเลยอ่ะ
อันน่า ในที่สุดเราก็เจอปืนแบบนี้แล้ว ปืนที่จริงใจของเรา อ้า
คืออะไรพี่
อืม เจอแล้วสกาล่า เอ็ม เจ็ด นี่สินะเขาเรียกว่าดวงดีมีชัยไปกว่าครึ่งแต่เมื่อกี้คือโดนสอยจากระยะไกลสงสัยดวงซวยไปหน่อย ต้องไปเข้าวัดทำบุญหน่อยละ
ต้องงานละครับพี่ จะได้มีบุญกับเขาบ้าง
<laughs> ก่อนที่จะมีบุญขอให้เธอกลับมาสนใจเราหน่อยจะได้ไหม <laughs> เจ็บจี๊ด
โอ้โหงานหยาบเลยอันนั้นอ่ะ
อื้อหือ
งานหยาบเลยอันนั้นอ่ะเขาคงไม่กลับมาให้พี่หรอก
สงสัยของ
อืม
พี่
โอ้ยไอ้นี่ก็ซ้ำเติมจังเลยอะ
มีคนมีคน เป็นจะขับไปบ้านชุบ
ตรงไหนอ่ะ บ้านชุบเพื่อนเหรอ
Watch out!
เออ
อ๋อ
ไม่ได้ครับไม่ได้ซ้ำเติมครับพี่มันมันคือเรื่องจริงครับ
Watch out!
โอ้ มันคือเรื่องจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อย่างนั้นสินะ
มีรถป่ะเอาเอารถมารับหน่อยดิ
เออ
มีมีผมมีผม
มีเงินให้นะสิบห้าบาทได้โฟกระบอกหนึ่ง
ลอง ลองหาดูบ้านฝั่งนู้นได้ไหมอะ
ป่ะ
Marked a location.
เฮ้ย มีคนอยู่นะ
บอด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 
โอเคจ้ะ
ไม่มีครับบ้านรถไม่รถบ้านนี้ไม่มีครับ
อ้าวไม่มีเหรอ
ไม่มีครับไม่มี
ชิบหายละต้องวิ่งแบบพี่ตูนไปเนี่ย
ก็ต้องอย่างนั้นแหละครับพี่
โอ้ย
เป็นสังเวยที่แบบ
เดี๋ยวดูรถ
จี เอ็ม เขาเห็นเราเป็นนักกีฬาทีมชาติได้ไงวะเนี่ย
น่าสงสารมาก
ก็ต้องอย่างนั้นแหละ
ขอรถหน่อยครับพี่โอ้โหจักรยาน แม่ปั่นเพื่อพ่อเลยอันเนี้ย
จักรยาน
อะไรวะเนี่ยขอรถขอรถอย่างอื่นได้ไหมเอาจักรยานมาให้ สงสัยต้องปั่นเพื่อพ่อแล้ว
ตกใจอยู่เหมือนกันเป็นเสียงเก็บเสียง
ไปฟาร์มไหนต่อดีจ้า
ตามใจพี่เลยครับ
อันนี้ก็คิดหนักเลยอ่ะ
เฮ้ยเนียนไหนๆก็เจอคนดังแล้วฝากช่อง TikTok ด้วยละกัน
น่เอาฝากมาฝากมาเดี๋ยวให้สาวไปติดตาม
ที่ นี่นะครับพี่ตามเกมเลยครับ ชื่อตามเกมเลย
ฮะ คนไหนวะเนี่ย
เบอร์เบอร์เบอร์สี่ครับเบอร์สี่
แน่เบอร์สี่โอเค เฮ้ย โดนจ้ะโดนโดนโดน
กี่ตัวครับ
ตัวเดียวจ้ะตัวเดียว
ตัวเห็นตัวเดียวครับ
โอเคโอเค
ปล่อยเลยก็ได้นะให้เพื่อนยิงก็ได้ตัวเดียวน่ะ
ร่วงร่วงโอ้ยกูเกือบร่วงแล้วนะ
สวยครับ
ไอ้หนู
สวยครับสวย
เองจะมาดักพี่แบบนี้เองคิดดีแล้วเหรอ ไอ้นี่อุ๊ยอุ๊ย ดี บี เอส ซะด้วย
แต่ถ้าต่อเหอะปะ
เอาเล่นไปเลยจ้ะ
I got supplies.
ยาหมดครับยาหมด
คมปะ
อ้าว
แบ่งยาได้ค่ะ
มีแค่ ยา
I got
พันก่อนพันก่อน
พันนะเอาไหมมีแต่ยาพันเนี่ยตอนนี้
supplies.
แบ่งกันได้นะยา
มีเหมือนกันครับมีเหมือนกัน
อ้าวโอเค
ยาหมวยทิ้งไว้สองก้อนอ่ะ
ยาอยู่ตรงหน้ารถอะ หน้าลงจากรถ
มียาน้ำอยู่นะเอาเปล่า
โอเคครับโอเค มีครับมีพี่ผมมี
โอเคเลย
เอาคูณแปดไหมพี่
กระตุกวะ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
น่าจะมีคนนะ
ใช่กระตุกหน่วงมาก
เออตรงข้างหน้าเรา
มีนะขางหน้าข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
จ้อดบนเขาได้นะ
Watch out!
บ้านบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
โอเคจะรับ
พี่เขามีเรา
รถแดง
ทราบแล้ว
ไปไม่ยังไงอะพี่
รถแดง
แต่ก่อนอื่นเลยเอ่อเราปั่นจักรยานไปกันดีไหมเบอร์เบอร์สี่
ได้ครับได้ครับพี่
ยิงน็อกได้นะ
แม่ ไม่มีพรมเหมือนใครเขามีแต่จักรยานให้เธอขี่ขี่มีโดโต้เลยไหม
เจ็บนะ
มีมีมีรถมามีรถมามีรถมา
ล่ะกู
โอเค
เตรียมรับเตรียมรับ
อ้าว
พี่พี่บังพี่บังจักรยานผมพี่
อ้าวโทษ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 
พอลองพอลองข้างล่างยิง
เอาไป
อ่ะพี่ขับเลยพี่
เอา เอา เฮ้ย
เอ้า
หลังต้นไม้น็อก
จักรยานหาย
สวยสวยสวย
หลังต้นไม้น็อก
Watch out!
เหลือเนินนี้เหลือเนินนี้
เออโอเคไป ไปเรา let's go
เอาผมไปไหมเธอจะชาร์จเดี๋ยว
Watch out!
ล็อกล็อกล็อกให้ได้
ไปครับไอ้เต้า
ถ้ารถแดงไม่จิ้ม
นิ่งไว้
ดาเซียอยู่หน้าโรงเรียน
นิ่งไว้นะท่องท่องไว้
ไอ้ไว
พุทธังบังตาธัมมังบังตาสังฆังบังตาจงไม่เห็นกูนะจ๊ะ ถ้าเห็นนี่คือร่วงหมดตี้อะตอนเนี้ย
น่าจะล่วง ล่วงหมดที่อะนะ
เธอขออีกทีขอตำแหน่งอีกทีโอเคโอเค
ล็อกล็อกให้ตรงนี้
เห็นละเห็นละเห็นละ
ไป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 เอ๋รู้ไป
เจ็บมาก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 
โอเคโอเค
Help!
เจ็บขาดนัดเดียวเธอนัดเดียวเลย ใต้บ้านเธอ
โอ้โหไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
โดดลงไปหน้าประตู
Help!
อย่างไกลเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้
ชิบหายแล้วไงเบอร์สี่
มีกี่ตัวครับ
มาแล้วยกตี้เลย
เอาไงดีวะเนี่ย
จิ้มแล้วจิ้มเบอร์หนึ่ง ออกไปชุบคนนึง
เอ่อไม่มีรถซะด้วยแม่สาวน้อย
รถอยู่ไหนครับ
ออกไปเลยก็ได้ค่ะวิ่งออกไปเลยถ้าไม่ออกคือเล่นไม่ได้นะมีสี่ตัวนะ
เอ่อเบอร์สี่
มีเยอะมีเยอะ
จิ้มลงบ้านแล้ว
เอ็งไปเลยเบอร์สี่
ดึงกันขึ้นแล้วตัวหนึ่ง
พี่ ผมไป แล้ว
Watch out!
วิ่งมาหน้าเนินแล้วตัวหนึ่ง ชิด กำแพงตรงนี้
Watch out!
ปั่นจักรยานไปชุบที่เดิมใช่ไหม
ขับรถมาทิ่มมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
มีรถขับไปหาเบอร์สามนะเหมือนมันจะรู้นะ
ไม่รู้แล้วไปแล้วครับ
มีเน็ตเหรอวะทำไมมันตึงจังซ้ายมาด้วย
มันจะขับพรมนะ
สวยครับ
มีคนขับพรมมาหน้าหมวย
เฮ้ย
หน้าหมวยเลยตัวหนึ่ง
Marked a location.
ตรงนี้
เฮ้ยวัยรุ่น แน่จริงอย่าดักกันสิวะ กูกลัว
I'm recalling a teammate.
ไม่ใช่อะไรหรอก
วิ่งมาแล้ววิ่งเข้าบ้านหมดแล้วนะ
Thanks.
จะไปช่วยไหม
ดึงอีกหน่อยดึงดึงอีกครั้งหน่อยเบอร์สี่
Please recall me.
เบอร์สี่
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยข้างหลังกูเลยโอ้โห
ยังไม่ได้เล่นได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้
I'm recalling a teammate.
มึงดักกูอย่างนี้เลยเหรอ
Don't give up. Your teammates can still recall you. I'm recalling a teammate.
พี่หลบนะหลบนะ
แม่งมาดักอยู่ข้างบนเลย
เดี๋ยวน่าจะเจอตี้เขาอีกเนาะ
Thanks.
ไม่ได้ตึงนะไม่คมด้วย
ใช่โคตรติ๋ม สงสัยแม่มันชื่อติ๋มเนี่ยติ๋มจังเลย
มันมันมันไม่ได้ตึงเลย
มันแค่ติ๋ม
เอาเหมยเอานะ
มันอยู่บนบนคอยครับบนหอคอยปะ
อ่ามันอยู่บ้านผมที่ผมตุยเมื่อกี้
ไม่ใช่ตัวขับพรม ขับพรมไปแล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ข้างหลังมา
เอาหลังมา
ตรงเมืองน้ำเมืองน้ำเมืองน้ำ
เอามันดิ รับน้องในจังหวะเนี้ย
เอาเหมยมาที่แล้วอะเล่นมาได้ปะ
ต้องรับน้องใช่ไหม
เฮ้ยเห็นละเห็นละอยู่ตรงเนินนอนอยู่
เนินไหนวะนะ
Watch out!
ที่นอนอยู่ตรง
ขับรถมาแล้ว
รถบักกี้มาเนี่ย
รถออก
เฮ้ยเอาชิบหายแล้วกู สองคันนี่หว่า
Help!
โอ้ยเอา
โอ้โหดีพีเอส
เยอะว่ะ
แล้ว
ตีมัน
Help!
โอ้โห
หมดเลย เอาไงทีนะ
ว่าไงจ๊ะเดี๋ยวภาค
เอาเฮ้ย
ให้หมวยเล่นปะ
แบ่งรู้จักกูด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อนอยู่ไหนอะพี่ พี่ครับ
ฮัลโหลครับ
เพื่อน
รู้จัก
ฮัลโหล
อยู่ไหนครับ
ด้วยเหรอ
ครับเพื่อนอยู่ไหนครับฮัลโหลครับ
เรียบร้อย
หมวยหมวยบินไปหามันด้วยแต่มันอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เรียบร้อยมีคน
มันอะมาหาหมวย
มันรู้ได้ไงเนี่ย
รู้จักเรียบร้อย
ชิ
ครับ
เพื่อนอยู่ไหน
บหายแล้วโดน
ฮัลโหล
ครับเพื่อนอยู่ไหน
ล่า
มาแล้ว
ครับ
โอ้ย เพื่อนเราอีกคนนึงเขาเป็น
มาแล้ว
เค เอฟ ซีครับเค
สาวน่ะ
เอฟ ซี ครับ
ครับเค
เพื่อน
เอฟ ซีครับ
เพื่อนเราอีกคนนึงเขาเป็นสาวน่ะเองจะไปเอาเขาเลยเหรอ
เค เอฟซีครับ
ใจเย็นได้ไหมเราเขาเป็นสาวน้อย
เค เอฟ ซีครับ
กี่ตัว
ตัวเล็กๆคนเดียวเองน่ะ
จริงว่าพี่
รับสาม
เค เอฟซี
สี่สี่
เพื่อน
ครับ
สี่หมวย
เพื่อนเพื่อนเป็นสาวจริงปะ
เฮ้ย
สี่เลยเหรอ
เฮ้ย
เต็มเต็ม
ถ้า
สาว
ไอไอตัวไอตัว
สาวจริงอะ
สาว
ที่นอน
ปล่อย
จริง
ชื่อ
ยิง
เขารอด
ระเบียง
ก็ตีมัน
สาวจริงครับ
หรือเปล่า
เฮ้ยพูดทีละคนดิฟังไม่รู้เรื่อง
ครับพี่ครับครับพี่
บอกมันมาตรงนี้ก็ได้นะ จะได้
โอ้ย โอ้ย
บอกมันมาเลย
ไปตรง เพื่อนผมอยู่ตรง
เรา เรายังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
เมืองเขาอะ
รู้ครับผมให้พี่ มีพี่
เขาครับตรง
เราเราไม่
จุ๊บ
สกูลนั้น
เชื่อหรอก
ผมให้จุ๊บ
เข่าเลยรถฮอกรถฮอก
ผมให้จุ๊บจุ๊บ
เขาครับ
แม่โอเคโอเคเอาไว้เจอกันไอ้หนุ่ม
แล้วบนเขามา ไปไปเจอกันครับ
เอาไว้เจอกันในคลิปครับผม
ไปไปเอาไว้เจอกัน
ไว้เจอกันครับไว้เจอกันครับ
แม่ ยิงซะกูไม่ได้เล่นเลย